สวัสดีทุกท่านครับคลิปนี้จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำการเปรียบเทียบนะครับระหว่างชุดโซ่ราวลิ้นซับเสียงแบบแต่งกับชุดโซ่ราวลิ้น เดิมๆติดรถนะครับของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ i นะครับจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเอามาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับมันมีรถคันหนึ่งนะครับมีอาการเนี่ย นะครับ น้ำมันเครื่องขาดนะครับน้ำมันเครื่องขาดแล้วทำให้โซ่ราวลิ้นมันยืดยางกลิ้งยางกดโซ่ราวลิ้นนะครับสึกหรออย่างที่ทุกท่านได้เห็นตัวนี้จะเทียบให้ดูนะครับเป็นยางกดทั้งคู่นะครับอ่าของใหม่กับของเก่าและที่สำคัญนะครับสำหรับรถคันนี้ร้อนจัดร้อนจนใบวาล์วละลายร้อนเหมือนไปขับอยู่ในดวงอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับถึงขั้นวาล์วไอเสียละลายกันเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าเราดูจากฝาสูบนะครับบ่าวาล์วยังคงเป็นปกติดีบ่าวาล์วปกติดีแต่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูวาล์วไอเสียกันนะครับนี่ก็คือผลงานของการขับขี่น้ำมันเครื่องขาดนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งน้ำมันเครื่องเกินก็มีผลทำให้เครื่องยนต์สะสมความร้อนได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้ใบวาล์วนะครับแหว่งขาดหายสึกหรอนะครับรถไม่มีกำลังอัดวาล์วไอเสียยันดูดีๆนะครับมันเกิดจากความร้อนของเครื่องยนต์นี่แหละความร้อนสะสมการคายไอเสียไม่ทันนั่นเองนะครับทุกท่านนะใบวาล์วนะครับละลายนะครับสำหรับเคสนี้ซูมให้เบิ่งเลยนะจ๊ะนี่เห็นบอพี่น้องเป็นจังใดนี่เห็นว่าแตกออกไปเลยครับพี่น้องนะครับแบบนี้สตาร์ทไม่ติดบูบดับแต่ลูกค้าเติมน้ำมันเครื่องมาหลอกเรานะอ่าทีนี้เรามาดูนะครับนี่ก็คือหลังจากที่เราทำการรื้อถอดออกมาชุดโซ่ราวลิ้นนะครับยางกลิ้งโซ่นะครับหายไปเลยนะครับหายไปในอากาศโอ้ว่าแม่นหายไปในห้องเครื่องแหละครับละลาย <laughs> นะครับทีนี้เรามาดูข้อดีนะครับของชุดโซ่ราวลิ้นนะครับของเดิมติดรถแบบติดรถนะครับข้อดีก็คือ ตรงนี้เลย เวลาที่โซ่ราวลิ้นมันหย่อนเยอะๆนะครับเวลาที่โซ่ราวลิ้นมันหย่อนเยอะๆนี่เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมเอามือดึงเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับตอนนี้เอามือดึงเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับอ่าเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องมันจะไม่รูดมันจะไม่กระโดดข้ามร่องง่ายๆนะครับนะผมโยกจนจนชนิดที่ว่าชุดกลไกกดโซ่มันดิ้นนะนะครับอ่าโยกออกแรงขนาดนั้นจนชุดกลไกกดโซ่มันดิ้นนะครับทุกท่านนะ มันยังไม่ยอมกระโดดข้ามร่องเลยนะครับอันนี้โซ่ราวลิ้นหย่อนสุดแล้วนะครับทุกท่านนะหย่อนแล้วนะครับขอบบนกำลังจะชนแข้งแล้วนะครับถือว่าหย่อนมากๆเลยนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับมันยังไม่ยอมกระโดดข้ามร่องเลยกระโดดข้ามยากมากๆเลยนะครับอ่าอันนี้ก็คือข้อดีนะครับข้อเสียก็คือโซ่ราวลิ้นพวกนี้นะครับมันเป็นโซ่อ่าไม่ซับเสียงนะครับเวลาใช้งานมันอาจจะมีเสียงดังแล้วก็อ่าชุดนี้นะครับถ้าหากว่าน้ำมันเครื่องแห้งน้ำมันเครื่องขาดระดับนะครับน้ำมันเครื่องจะไม่ขึ้นไปหล่อลื่นนะครับชุดยางกลิ้งยางกดนะครับเพราะว่าตรงนี้อาศัยเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องสลัดน้ำมันขึ้นไปหาโซ่โซ่ดึงเอาน้ำมันไปหล่อเลี้ยงหล่อลื่นยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่แล้วก็เฟืองราวลิ้นนะครับทุกท่านนะถ้าปั๊มอ่าถ้าเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องไม่จุ่มน้ำมันเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะครับอ่ายางกลิ้งยางกดจะละลายเลยนะครับทุกท่านนะอันนี้เป็นข้อมูลนะครับนำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ข้อดีก็คือตรงนี้แหละนี่มันไม่ยอมกระโดดข้ามร่องเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะออกแรงนะครับเห็นไหมออกแรงจนชนิดที่ว่า ชุดกดโซ่ชุดปรับตึงโซ่ดิ้นเลยนะครับทุกท่านนี่นะครับเจ็บมือแล้วเด้อนี่นะครับทีนี้เราไปดูกันนะครับ ชุดโซ่ราวลิ้นแบบแต่งนะครับข้อดีข้อเสียของเขานะครับนี่นะครับชุดโซ่ราวลิ้นแบบแต่งนะครับข้อดีนะครับตรงนี้มันเป็นโซ่เส้นใหญ่ถูกไหมอ่าข้อดีของโซ่เส้นใหญ่ก็คือมันไม่มีเสียงดังนะครับมันไม่มีเสียงดังมันเป็นโซ่ซับเสียงนั่นเองนะครับข้อเสียยืดไว <laughs> นะครับยืดไวนะอ่าแล้วก็ข้อดีของตัวประคองโซ่หรือว่าตัวกดโซ่นะครับสะพานโซ่มันจะป้องกันไม่ให้โซ่ราวลิ้นไปขูดกับแข้งเครื่องด้านบนนะครับมันป้องกันได้แต่ข้อเสีย นะครับก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอตัวที่ขาวๆนะครับตัวที่มันรูดกันกับโซ่ขาวๆมันมักจะละลายเป็นผงแล้วก็วิ่งไปอุดตันไส้กรองนะครับทุกท่านอ่ามาดูข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับของชุดโซ่ราวลิ้นตัวนี้นะครับนี่ดูดีๆ เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเฟืองมันก็จะกระโดดข้ามแบบนี้แหละนะครับเวลาที่โซ่ราวลิ้นทำงานเนี่ยนะครับมันจะลากเฟืองปั๊มแต่ถ้าเฟืองปั๊มไปติดโหลดก็คือดูดน้ำมันเครื่องขึ้นมาเฟืองปั๊มมันจะหนืดมันจะหนักมันก็จะกระโดดข้ามร่องนั่นเองนะครับทุกท่านนะ จะทำให้น้ำมันเครื่องไม่ปั๊มขึ้นไป หาชุดก้านสูบแล้วก็เสือสูบลูกสูบแหวนแล้วก็ชุดฝาสูบนั่นเองนะครับทุกท่านเอาทีนี้เรามาดูนะครับอันนี้โซ่ราวลิ้นของใหม่ใส่เข้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแค่ใส่ปั๊บมันก็ตึงแล้วนะครับอ่ามันตึงประมาณนี้เลยนะครับโซ่ราวลิ้นของใหม่นะอ่ามันตึงเลยนะครับทุกท่านอันนี้ใส่เข้าไปแล้วยางกลิ้งใส่เข้าไปแล้วยางกลิ้งโซ่ข้างเสือสูบนะครับใส่เข้าไปแล้วอ้าวมาดูตรงนี้เห็นไหมโซ่ราวลิ้นมันจะห่างจากเสือสูบทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างห่างมากๆเลยนะอันนี้ของใหม่นะครับห่างมากๆเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมอ่ามันห่างแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะ นี่ทีนี้นะครับเรามาดูเมื่อเราใส่ตัวกดโซ่เข้าไปนะครับใส่ชุดกลไกกดโซ่ราวลิ้นเข้าไปเราสังเกตได้อะไร บ้างนะครับเราสังเกตอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะห่างนะครับมันจะห่างจากแคร้งเครื่องนะครับทุกท่านมันห่างมากๆเลยนะครับกับแคร้งเครื่องนะครับถ้าใส่เข้าไปแล้วมันชิดกันกับแคร้งเครื่องไม่ใช่แล้วล่ะถ้าไม่กลไกคดงอก็โซ่นะครับมีปัญหาแล้วล่ะนะครับทุกท่านนะตรงนี้ ก็มาเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้ดูกันนะอ่าตรงนี้นะครับก็คือชุดเดิมๆเราประกอบเข้าไปเดิมๆเราเปรียบเทียบให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับระหว่างโซ่ราวลิ้นเดิมนะครับกับโซ่ราวลิ้นของแต่งนะครับมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับนี่เห็นไหมความต่างนะครับระหว่างโซ่ราวลิ้นหย่อนโซ่ราวลิ้นไม่หย่อนนะครับอ่าเวลาประกอบเข้าไปมันก็จะประมาณนี้นะครับอ่าตรงนี้เรามีภาพมาให้ดูเลยนะครับนี่กว่าอ่า เผื่อบางท่านนะครับมองไม่ออกนะครับก็เป็นแนวทางจุดที่ผมมองอ่าวงกลมไว้ให้แล้วก็หัวศรชี้เห็นไหมโซ่มันจะห่างกันแล้วก็แข้งเครื่องกับแขนกดโซ่นะครับมันห่างกันอยู่แล้วแบบนี้นะครับถึงจะถูกต้อง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้นะครับเราก็ แถมให้นะครับเรื่องของการไล่ลมตัว อ่าของกระบอกดันโซ่ราวลิ้นนะครับก็ในตระกูลเวฟทั้งหมดเลยก็แบบนี้นะครับ ก็เอาน้ำมันเครื่องหยอดเข้าไปก่อนเลยน้ำมันเครื่องเทราดลงไปนะครับแล้วก็ทำการแยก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 นะครับถ้าแยกยังไม่ตึงก็ใส่น้ำมันเข้าไปอีกรอบนึงนะครับแยกแบบนี้นะครับอ่ากดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยนะครับถ้ามันยังไม่ตึงนะครับหยอดน้ำมันเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ทำการแยกนะครับเดี๋ยวมันก็ตึงนะแต่คันไหน นะครับที่แยกแล้วไม่ยอมตึงก็คือต้องเปลี่ยนกระบอกตัวนี้ออกไปเลยนะครับให้เปลี่ยนกระบอกออกไปเลยนะครับทุกท่านอันนี้เป็นภาพเก่านะครับอันนี้เป็นช่วงที่เกิดปัญหามันจะชิดกันกับแคร้งเครื่องด้านบนอันนี้เป็นแบบแต่งนะครับโซ่หย่อนนะครับก็จะชิดกันด้านบนแต่ไม่รู้ว่าเขาไปบากหลบอะไรมาน่ะเห็นไหมนะครับทำไม่เป็นมั้งน่ะต้องไปบากหลบนะครับแสดงว่าโซ่มันหย่อนตั้งแต่แรกแล้วนะครับอันนี้เป็นการประกอบที่เสร็จสมบูรณ์ครับพี่น้อง เอฟ ซี จะเป็นแบบนี้สวัสดีครับ